ยาเสพติด พิชิตยังไงถึงไม่หมด มันไม่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ โอ้โห มันต้องใหญ่มากนะครับ มันเป็นกระบวนการที่เฮ้ยอย่างนี้แน่นอนนะ นี่ก็เจอจากต่างประเทศกันแล้วนะ แต่พอเราจับเสร็จแล้ว เฮ้ยมันเปลี่ยนไปอย่างอื่นได้เว้ย ไอ้เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ที่มันเอารถหายไปทั้งคัน เอาตึกหายไปทั้งคัน สู้บ้านเราไม่ได้หรอกครับ สิบเอ็ดจุดห้า ตันนี่เราทำหาย เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ก็ต้องอายเหมือนกันนะครับ ถูกไหมครับ ไอ้ที่มันเล่นกลเนี่ยฮะ เพราะนั้นจะบอกกับท่านว่า เฮ้ย แล้วตอนนี้ยาเสพติดมันไม่มีความสำคัญแล้วเหรอฮะ สมัยก่อนนี่ผมจำได้ใครที่เกิดก่อนก็จะรู้ว่า มีบางคนเคยเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีในประเทศไทยแล้ว มีโอกาสแล้วดูจากจำนวนสสดูจากผู้สนับสนุนแล้ว คนนี้มีแนวโน้มจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่ แต่ผลสุดท้ายไม่ได้เป็นเพราะอะไร เพราะคนที่ว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีอยู่ในแบ็คลิสต์ในแบ็คลิสต์ของใครแบ็คลิสต์ของอเมริกา อเมริกาไม่ทำวีซ่าให้ไม่ให้เข้าประเทศ เหตุผลเพราะรัฐมนตรีคนนี้ต้องไอ้โทษทีคนเนี้ยคนเนี้ยคนที่เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด เป็นแบ็คลิสต์ทำให้คนนี้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องใหญ่ฮะเรื่องสำคัญ เมื่อก่อนเรารู้เลยว่าเฮ้ยยาเสพติดนี่ไปที่ไหนก็แล้วแต่มันเป็นแบ็คลิสต์พวกอเมริกาพวกอะไรไม่มีใครยอม แต่ไม่น่าเชื่อมาถึงวันนี้ เราเจอคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เกี่ยวชัดๆในออสเตรเลียต่างๆคนนี้รู้ในขบวนการชัดเจน แต่ได้เป็นรัฐมนตรี เพียงแค่รัฐมนตรีประกาศว่าไอ้ที่เห็นนั้นมันไม่ใช่ ยาเสพติด มันคือแป้ง <laughs> มันคือแป้งแค่บอกว่ามันคือแป้ง เราก็เชื่อมันแล้วครับ ให้มันมาทำหน้าที่แล้วครับ มันเป็นไปได้นะครับ บ้านเราฮะ ท่านจึงไม่ต้องแปลกใจว่าไอ้ยาเสพติดมันไม่ปลดไปไหนล่ะครับ มีหนำซ้ำคนที่ไปอยู่ในวงจรยังได้เป็นใหญ่เป็นโต ยังสามารถเล่นแร่แปรธาตุต้องมีอะไร ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นความหวังไหม ขอโทษนะครับ เรามีโครงการรณรงค์ตั้งแต่เด็กแม่ครับไปยุ่ง ท่านจำได้ไหมครับ อะไรที่มันเป็นสีขาวเป็นโครงการที่จะให้ปลอดยาเสพติดทั้งสิ้น เรามีอะไรฮะ โรงเรียนสีขาว โรงเรียนสีขาวต้องการจะให้รู้ว่า โรงเรียนนี้ไม่มีเกียนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่ว่าตอนสุดท้ายก็มีเฉพาะป้ายโรงเรียนสีขาว เพราะจริงๆแล้ว นักเรียนหรือครูด้วยซ้ำไปสีดำด้วยซ้ำไป ก็คือเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เมื่อก่อนถนนสีขาวคือถนนที่ปลอดอุบัติเหตุ หรือว่าถนนที่ปฏิบัติตามกฎจราจร เรามีโครงการโรงงานสีขาว เพราะพวกบรรดาโรงงานคนใช้แรงงาน บางคนก็เป็นทาสของยาเสพติด คือต้องการไปกินยาเสพติดเพื่อให้มันมีแรงขยันไงให้มันเกิดการขยันขึ้นมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรณรงค์ให้คนเหล่านี้ว่าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็คือให้เป็นโรงงานสีขาว แต่ปรากฏว่าไอ้พวกขาวๆเหล่านี้ทำเป็นโครงการเป็นโครงการ แต่มันไปโผล่ทุกหย่อมหญ้าหมดเลยครับ ไปโผล่ทุกหย่อมหญ้าหมดเลย เพราะว่าขบวนการของยาเสพติดนี่เงินมันเยอะมาก มันเยอะมากจนกระทั่งขอโทษทีมันไม่สนใจรณรงค์ก็รณรงค์ไป แบบช่วงหนึ่งที่ผมพูดเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันก็มีหน้าที่ในการต่อต้านคอร์รัปชัน คุณมีหน้าที่ในการต่อต้านยาเสพติดคุณก็ทำไปดิองค์กรทั้งหลายอะไรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเอาปปสก็นะก็ขู่ไปทำโฆษณาอะไรต่างไปรณรงค์ไปไล่จับไป ขอโทษที ไม่มีผลอะไรเพราะอะไรเพราะไอ้เงินที่เป็นเงินยาเสพติดมันเยอะมากจนกระทั่งมันไม่กลัวเรื่องการต่อต้านเหล่านี้เลยครับ โรงงานสีขาว <laughs> มันก็มีเฉพาะป้ายเท่านั้นที่เป็นโรงงานสีขาวส่วนตัวคนที่อยู่โรงงานสีอะไรไม่รู้ถูกไหมครับโรงเรียนสีขาวก็มีแต่เฉพาะป้ายโรงเรียนสีขาวแต่นักเรียนเป็นทาสของยาเสพติดหรือเปล่าไม่มีใครรู้ถูกไหมครับแล้วในแต่ละชุมชนวันนี้มันมีเรื่องของยาเสพติดเข้าไปถึงหมดแล้วไปถึงหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาขึ้นมาปั๊บก็เสร็จครับ แล้วคนก็รู้ว่าไอ้การเขาเรียกว่าการหายาเสพติดในชุมชนมันหาก็ได้หมดแต่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบทั้งหลายไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยไม่ได้ไปจับไปไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องพวกนั้นเลยแล้วถามว่า อ้าวแล้วไม่ไม่รู้กันเลยเหรอรู้ครับพอถึงเวลาจะจับเดี๋ยวก็สามารถไปจับได้ถูกไหมครับอ่าแล้วบางทีก็มีหัวเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้ด้วยท่านรู้ใช่ไหมครับการจับพวกยาเสพติดที่มาตามทางเนี่ยมันต้องมีสายบอกมา สายบอกมาก็คือคนที่ลองรู้เห็นแล้วก็แจ้งเข้ามาแล้วบางทีก็จับกันเป็นที่ระลึกจับเสร็จแล้วมันก็เคยมีคำถามแล้วทุกวันนี้ก็ยังถามอยู่ว่าเฮ้ยยาเสพติดที่ได้มาเนี่ยยาบ้ายาอะไรทั้งหลายที่จับมาได้มาแล้วเอาไปไหนตามหลักการเลยนะฮะ ก็ต้องเมื่อจัดการคดีต่างๆครบถ้วนแล้วก็เอามาเผาทิ้งไป แต่ก่อนที่จะส่งไปเผาทิ้งไปเนี่ยใครได้ไปหรือเปล่า อันนี้ครับมันก็เป็นความเลวร้ายอีกเพราะใครก็ตามแต่ที่มีอำนาจและมียาเสพติดอยู่แล้วยาเสพติดนี้ไปยัดเข้าที่ใครก็แล้วแต่ ไอ้คนที่ถูกยัดก็จะกลายเป็นผู้ที่ผิดทันทีถูกไหมครับ แม้วันนี้กฎหมายจะถูกเปลี่ยนไปว่าคนเสพยาก็คือคนที่ต้องถือว่าได้รับการบำบัดไม่ต้องติดคุกแต่ต้องใช้การบำบัดคนที่ติดคุกคือคนที่ค้ายา เพราะฉะนั้นถ้าแค่เป็นคนเสพนี่ก็บำบัดไป แต่ถ้ามีเอาไว้เพื่อจำหน่ายด้วยก็ซวยไปก็ถือว่าผู้ค้ายาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นอันตรายคือคนที่มีอำนาจมีหน้าที่แล้วมียาเสพติดแล้วส่งไปให้บางคน แล้วคดีมันก็จะไปตกกับคนหลายคนหลายคนก็กลัวถูกยัดเยียดในเรื่องคดียาเสพติดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นเป็นวงจรอุบาทในวันนี้ เพราะยาเสพติดมันอยู่ในทุกหย่อมหญ้าแล้วก็มีคนหาผลประโยชน์ยังมีคนบริโภคยังมีคนเสพยายังมีคนจำหน่ายยายังมีคนหาประโยชน์จากการค้ายาได้อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำถามที่บอกเฮ้ย แล้วยังไงอะฮะทุกวันนี้เราจะจัดการเรื่องยาเสพติดเรารู้ว่ามันภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมสุขภาพคนก็แย่ทุกสิ่งทุกอย่างก็แย่ถ้าประเทศไหนเนี่ยเต็มไปด้วยประเทศติดยาหมดมันจะอยู่กันได้ยังไง ก็รู้ทั้งรู้อยู่แต่ปรากฏเราก็ทำอะไรกันไม่ได้ มันหยามประเทศถึงขนาดว่า นอกจากคนที่ติดยาจะยังอยู่ได้แล้ว คนที่ค้ายาบางทีก็ออกจากคุกไปได้โดยที่ไม่มีอะไรคุกถาวรนะมันคงยังออกไปได้ยังมีการติดต่อบางทีไปติดคุกเพื่อจะได้ไปรวมหัวบรรดาผู้ค้ายาทั้งหลายจะได้ทำให้กระบวนการค้ายามันยิ่งใหญ่มากขึ้นว้าวเหลือเชื่อมากนะฮะ และพวกสิ่งเหล่านี้ก็ยังอยู่ค้างอยู่ทุกวันนี้ มันดูถูกกันเราจนกระทั่งคนที่ค้ายาแล้วก็บอกได้อะไรไม่ผิดไม่ติดคุกไม่อะไรจนกระทั่งมาเป็นคนที่รับตำแหน่งใหญ่โตในบ้านในเมืองได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่มันเป็นคำถามที่อยากจะบอกว่า ถ้าเมื่อใดก็ตาม เรายังยอมสิ่งนี้กันอยู่ว่าเรารู้ว่ายาเสพติดมันเป็นสิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมแล้วเราช่วยกันปราบช่วยกันปราม มันก็ยังอยู่มันก็เป็นคำถามว่า และเมื่อไหร่ที่เราจะเห็นประเทศไทยของเราหมดสิ้นกันสักทีจัดการกันสักทีทั้งไอ้ตัวยาเสพติดให้มันหมดไปและไอ้พวกที่หากินหาประโยชน์กับยาเสพติดให้มันหมดไปประเทศของเราจะได้กลับมาแข็งแรงดังเดิมยาเสพติดต้องพิชิตให้ได้ด้วยคนไทยทุกคนครับ เป็นไงจริงไหมเมื่อก่อนนี้ที่บอกว่าใครเกี่ยวข้องยาเสพติดติดแบ็คลิสต์
ใช่
จริงไหม
แล้วก็เสียประวัติทั้งชาติเลยนะ
เสียไหม
ชาติเราเองและต่างชาตินะ
ถูกไหมฮะ
ชาตินี้และชาติต่อไปไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอาถูกไหมฮะ คุณไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการเรื่องยาเสพติดคุณเสียเลยถูกไหมฮะ
โอ้ยเสียเลยค่ะโดนแบล็คลิสต์
เออ
ต่างชาติเขาจะขึ้นแบล็คลิสต์เลยแล้วเขาไม่ไว้หน้าเดี๋ยวนะคุณจะเป็นตำแหน่งอะไรในประเทศของคุณกันแล้วแต่แต่คุณคือผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ไม่เกี่ยวเลย เขาไม่ให้คุณเข้าประเทศเลยเช่นอเมริกาเนี่ยคุณไปขอวีซ่าแล้วถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเจอปุ๊บนี่จบเลยนะ
เขาไม่ให้ ไม่ได้เลย เขาสืบรู้หมดเลยนะเออเอออย่านึกว่าเขาไม่รู้นะ
ใช่ไหม เออแล้ว แล้วเมื่อก่อนมันจะมีพวกนายพลอะไรอยู่ทางเหนือทางเราของเราเนี่ยนะไหม
อือฮึอือฮึ
ไอ้พวกนายพลทั้งหลายเป็นแหล่งผลิตทั้งหลายเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้คนเหล่านี้แต่ปรากฏมันยังมาเดินเพ่นพ่านอยู่ในบ้านเราได้
อ้าว เข้ามาเป็นแรงงานเถื่อนเปล่าล่ะ
ไม่รู้แหละแต่มันมีเข้ามาทางเส้นทางไหนไม่รู้หรือมันมันมีเงินอำนวย
เข้าเข้าเส้นทางผิดธรรมชาติเนี่ย
มันมีเงินอำนวยความสะดวกเข้ามาว่าก็ไม่รู้
เห็นไหม เงินนี่กลุยทางได้หมดตลอดเลยเหรอ
แล้วขบวนอันหนึ่งพี่จำได้เปล่าที่มันมาฟอกเงินในบ้านเราอะ
เออเห็น
ที่มาจากลาวอะอะไรอะไรไซสนะอะไรเนี่ยนะ
อะไรนั่นแหละแล้วถูกจับได้ด้วย
ถูกไหม แล้วก็ปรากฏว่าไอ้เงินเยอะแยะมากมายเหล่านี้เอาไปแปลงเป็นรถหรูแล้วก็ไปเอาพวกดาวลงดารามาเป็นผู้ครอบครองรถหรู
นั่น
โอ้โหไล่สืบสาวเราเรื่องนี่เงินยาทั้งนั้นเลย
โดนเข้าไปเออโดนเข้าไปหลายคนเลยมาจากยาเสพติดทั้งนั้น
ถูกไหมฮะ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งนั้น
แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยไอ้คำเนี้ยไอ้คำว่าฟอกเงินเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจ
ไม่พี่ถามนิดหนึ่งแล้วทำไมเราไม่แบล็คลิสต์พวกนั้นเขาล่ะ
ก็จะไปแบ็กยังไงอ่ะมันมีเงินมากจนกระทั่งไม่เข้าไปอยู่ใน list อ่ะ
มันอ้าปากได้เลยเหรอเงินง้างได้ทุกอย่างเหรอ
ไม่รู้อ่ะก็บางทีเข้ามาอยู่ในคุกแล้วมันอยู่ๆมันก็หายออกไปได้อ่ะ
โอ้ตาย
หรือบางทีถึงขนาดว่าเข้ามาอยู่ในคุกแล้ว
นี่ไม่กลัวบาปกันเลยนะเนี่ย
เข้ามาอยู่ในคุกแล้วเฮ้ยอยู่ๆเอ๊ะทำไมไอ้อะไรนะเจ้าหน้าที่ที่เรือนจำเนี่ยเฮ้ยดันเสียบกุญแจไว้แล้วลืมไปได้เข้าห้องน้ำอะไรเปิดไปได้
หนีออกจากคุกไปได้เออเออ
มันลืมได้อย่างนั้นอ่ะ เอ๊ะมันทำไมมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เงินง้างได้แม้กระทั่งลูกกุญแจ
แล้วก็ เวลาขอโทษทีไอ้คุกที่เป็นเขาเรียกว่าคุกมั่นคงนะไอ้คุกที่ขังยาเสพติดเนี่ย
อืม
คือต้องไม่ให้มีอะไรอ่ะไอ้ไอ้พวกไอ้พวกติดต่อสื่อสารเนี่ยนะ
อ่าสื่อสารนี้ไม่ได้เลย
พี่จำได้ไหมฮะเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะ
ต้องตรวจหมดค่ะห้าม
เพราะว่าถ้ามีเครื่องมือสื่อสารปั๊บนี่มันจะไปรวมแก๊งกันอยู่ในนั้นเลยนัดแนะส่งออนไลน์อีก
ถูกแล้วก็ส่ง อะไรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เขาห้ามเลยนะคะเขาห้าม
แต่ปรากฏมันก็ยังไปได้
เออแล้วมันยังมีอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วเวลาค้นได้ในตัวเจออ่ะเออ
แล้วมันมีขบวนการว่าสามารถจะเอาเข้าไปได้
เออ
มันให้เมียไปมีเมียไปที่เมื่อก่อนคุกที่ราชบุรี
อือฮึ
ให้เมียเข้าไปส่งไง
อือฮึ
ส่งไอ้ไอ้ไอ้
ส่งยา
ไม่ใช่ส่งเครื่องมือสื่อสาร
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหม
แล้ว
ปรากฏว่าไม่รู้จะซ่อนยังไงขอโทษนะนี่เป็นข่าวที่หลายปีแล้วนะ
อือฮึ
ปรากฏว่าเมียก็จับไอ้ไอ้เมื่อก่อนมือถือมันไม่ใหญ่จับยัดเข้าไปในช่องตัวเองอะ
อืมฮึ
ช่องไหนที่มันยัดได้ก็ยัดเข้าไป
อืม
นะยัดเข้าไปปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจเข้ามันเกิดดังโป๊ดโป๊ดขึ้นมา
ตาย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 
ใช่ไหมเปิดออกมาถึงอ้า
โอ้โห
อยู่ในช่องนั้นเลยนะนะปรากฏว่าโทษนะเกือบสามเครื่องเขาบอกว่าเครื่องเหล่านี้
เจ็ดเสร็จเลยอ่า สามเครื่องเหรอ
เครื่องนี้ถ้ามันเข้าไปอยู่ในนั้นได้มูลค่ามันมหาศาลเพราะว่ามันมันนั่นนะนะ
มหาศาล โอ้ยประเทศชาติ
ถูกไหม มันเพลินมันจับแล้วแตกได้ก่อนที่นี่ถ้าไม่ห้ามนะน่าจะใส่พวก iPad น่าจะใส่พวกอะไรเข้าไปได้นะ
โอ้โหหมดทั้งโรงงานเลยมั้ง
เออใช่คือมันพูดง่ายๆว่า
มันเป็นที่บรรจุสิ่งของได้
ผมก็ไม่รู้รายละเอียดแหละเพราะมันบรรจุเด็กมาได้ทั้งคนนะมันบรรจุอย่างอื่นไม่ได้ได้ไงล่ะ
ขนาดนั้นเหรอ ป้าโจ
คือประเด็นก็คือว่าเฮ้ยไอ้ยาเสพติดนี่มันแรงกว่าที่เราคิดเยอะเงินมันมีพลังมากกว่าที่เราคิดเยอะ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมยาเสพติดมันถึงไม่หมดไปสักทีหนึ่ง
จึงไม่หมดไปจากสังคมไทยสักทีหนึ่ง
และยาเสพติดก็ไม่ได้ทำให้ท่านเสียอนาคตเหมือนในอดีตอีกแล้ว
เพราะ
เพราะมันคือแป้งไง พอมันคือแป้งซะมันก็เหมือนเอ้ยก็แล้ว
แล้วท่านก็ได้ดีซะอีก
เออ
ท่านก็ได้ดีซะอีกแล้วอย่างนี้เยาวชนไทยเขา ก็อยากจะเอาอย่างสิ
เออ
หรือเยาวชนไทยเขาก็รับไม่ได้สิเออเขามีสองคนที่จะต้องต้องต่อสู้ขึ้นมาเพื่อรักษาความถูกต้อง
เออ เออมันยังไงกันวะ
มันยังไงกันหวะทั้งๆที่ต่างชาติเขาบอกแล้วนะว่า
เออเออ
อันนี้มันคือยาเสพติดโอ้ย
เออ
อย่างนี้ต้องต้องต้องคุยละ
ประเดี๋ยวเราต้องเอาเรื่องมาคุยกันคือไอ้ไอ้นี่มันคือสิ่งที่เขาเรียกอะไรนะเราเห็นเรื่องยาเสพติดว่ามันท่าทางจะจบยากแล้วอย่างที่ผมพูดในในทอล์กโชว์คือว่าตราบใดก็ตามที่มีปปสอยู่โทษนะก็ต้องป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเพราะนั้นมันต้องมียาเสพติดไม่งั้นจะไปป้องกันปราบปรามยังไงฮะ
อืม ไม่งั้นหน่วยงานนี้ก็ต้องล้ม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บเอาไว้อะพูดง่ายๆตกลงเอ๊ะมันยังไงดีวะ
ต้องเก็บเอาไว้ เดี๋ยวต้องไปดูยังมีดราม่าที่น่าติดตามน่าล้วงลึกอย่างนี้ต้องคุยกันหน่อยละ
อืมกับเรื่อง
ดราม่านางงาม สร้างกระแสหรือแค่เป็นข่าว